เจ็บไม่ได้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ มาถ่ายรูปรวมกันมา สบายดีสวัสดีค่ะ หายเจ็บหรือยัง มามาหายเจ็บแล้วมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปรวมเลยเจี๊ยบ
ถ่ายรูปไหน
ถ่ายรวมเลย
อ้าวไม่มีใครเข้าตรงไหน
เข้าสิ
ตรงนี้มันจะย้อนแสงตรงนู้นไงตรงไหน
ได้ไปไปไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึง เหมือนแบบ เอาตรงสว่างสว่าง
ดีหมอก่อนเดี๋ยว เต้น เอารวมรวมเอามาดิ
ไปสองหน้า
เอานิ้งนิ้ง
นิ้งลงแป๊บนึงนิ้งแป๊บนึงเนาะ โอ้รักทุกคน
เหมือนเจ๊เป็นหวัดเลยอ่ะเสียง
ใช่ใช่มันขึ้นไปข้างบนหนาวไม่มีใครได้แล้ว ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะทุกคน ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่จุ้งหมาม้าสบายดีสบายดีนะ ระวังร้อนด้วย เดี๋ยวต้องให้การรักษาฉุกเฉินกันตรงนี้
ได้
ขายก่อน ได้เลยขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ไหนไหนมา
ถือไหวไหมอ่ะ
เจ๊ปา เดี๋ยวให้เจ๊ปา
อุ้ยขอบคุณพี่หมี
โอ้ยน่ารัก
มาม่า
เปิดแล้วนะ
นี่มาม่าที่มันถูกการแกะมาแล้วเหรอเนี่ย
กินหมดแล้วด้วย
ลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนนะคิดถึงนะไปกีฬาสีมา
เออเยอะๆนะหมอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากความคิดถึงพี่แฟรงค์ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคิดถึงทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ดิ้งมะพร้าวมาฝาก
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกไว้เจอกันอีก
เจอกันอีกนะ
คิดถึงทุกคนเลย ขอบคุณนะคะ ได้เลยได้เลย
ทำหล่น
นะคะ
ทำหล่นทำหล่นใครเจอนะใครทำหล่น
เจอหนูก็เลยเอามาให้วันนี้ ใช่ตอนแรกฝากแม่สมอน ตอนแรกที่รับดอกไม้กันค่ะแต่ลูก
โอเค
ขอบคุณนะคะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
รักใครคะ
รักเจี๊ยบ
รักใครคะ
รักเจี๊ยบ
รักใครคะ
รักเจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะรักทุกคนเลยค่ะไว้เจอกันอีกนะบ๊ายบาย เดี๋ยวหาเดี๋ยวมาหาใหม่นะ
ไปกลับบ้าน
แค่นั้นแหละ
แยกย้าย แค่นั้นแหละ ลูกหมูก็ยังดี อันนี้มันเปิดไม่ได้ใช่ไหม
อืม
โอเค เอาอย่าดมหล่นสองหนอนนะ